ล้านปอนด์หรือ สองพันห้าร้อย ล้านยูโรเนี่ย เมื่อคืนนี้นะครับผมได้เล่าเรื่องของธนาคารที่อนุมัติการกู้แล้ว ก็คือคนที่เคยช่วยเซอร์จิมในการซื้อหุ้นนั่นแหละ ก็จะมีกลุ่มของอะไรนะ American Bank อะไรพวกนี้แล้วก็ เจ พี Morgan แล้วก็อะไรอีกคนนึงนะ ไปดูในข่าวแมนยูที่เป็นหน้าปกเมื่อคืนนี้ผมอธิบายแบบละเอียดไปแล้วนะครับก็คือคนที่เคยช่วยตอนซื้อหุ้นก็จะกลับมาช่วยในการให้กู้สร้างสนามใหม่ ง่ายๆแค่นี้พอนะครับแล้วก็จะมีภาคเอกชนอื่นอีกนะครับทีนี้ในส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตัวของโมเดลสนามใหม่เนี่ยพอสโคกล่าวนะครับว่ามันก็เป็นอะไรที่สุดยอดสำหรับถึงเวลาที่มันต้องเปลี่ยนแปลงอะ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับผมก็ได้อธิบายสนามใหม่ของแมนยูแบบเร็วๆไปแล้วก็คือสนามใหม่แมนยูเนี่ยสร้างห้าปีงบ สองพัน ล้านปอนด์แล้วก็ที่สำคัญก็คือไอ้สนาม